ทุกอย่างในโลกมันมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์ คือจิตสำนึกของคนนะครับ มันไม่ได้มีขอบเขตว่ามันจะเป็นกับสัตว์ หรือกับมนุษย์ หรือกับธรรมชาติหรือต้นไม้ มันเห็นได้กับคนที่นิสัยที่คนมีต่อคนอื่นด้วยฮะ ความมักง่ายของคนเป็นศูนย์ของปัญหาที่มัน สร้างให้อย่างอื่นมันเกิดหมดเลยอะครับ แต่คือผมไม่อยากให้มันไปถึงจุดวิกฤตก่อนที่เราจะต้องมานั่งร้องไห้แล้วก็แบบเสียใจว่าเราทำอะไรลงไป ผมต้องการที่จะปกป้องตอนนี้ฮะทรายอะพร้อมที่จะตอบแทนทะเลบ้านของทรายแล้วทรายอยากถามทุกคนว่าทุกคนพร้อมที่จะ ตอบแทนทะเล กับทรายไหม ผมชื่อทรายสก็อตนะครับ เป็นนักอนุรักษ์ นั่นคือตำแหน่งแรกของผมครับ
คุณทรายยังเป็นนักกีฬา
กีฬาว่ายน้ำทางทะเลครับทรายว่ายประมาณ50กิโลกว่าครับซึ่งมันเป็นสถิติของเอเชีย ในการว่ายน้ำทะเลเปิดโดยไม่ใส่อุปกรณ์อะไร เป็นที่ปรึกษาอธิบดีของกรมอุทยานแห่งชาติครับ คือสิ่งแรกที่ผมทำตอนผมได้ตำแหน่ง ผมก็ไปวางแผนที่จะไปดูทุกอุทยานทางภาคใต้ที่เป็นเกาะ เพื่อไปเข้าใจว่าปัญหาที่เจ้าหน้าที่เจอคือเรื่องอะไรบ้าง คือมันได้เห็นหลาย ๆ มุมอะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยไปแกะดูว่าแต่ละที่อะ ผมสามารถช่วยเรื่องอะไรได้บ้างสถานการณ์ที่อ่าวปิเละตอนนี้ มีเรือเข้ามา เป็นหน้ากระดาน ตลอดทั้งแนว เหมือนที่เกาะพีพีอ่ะมันมีปัญหาเรื่องของการจราจรที่อ่าวปิเละซึ่งผมเพิ่งไปจัดการมา มันก็ต้องลงไปสอบถามชาวบ้านว่าเขารู้สึกยังไงกับพื้นที่กับสถานการณ์จราจรที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบัน แล้วตอนเขาบอกว่าเขาไม่พอใจแล้วเขาอยากให้เราเปลี่ยน เราก็เลยลงไปวางแผนว่าโอเค ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนการเดินเรือ เราจะวางยังไงบอกผู้ประกอบการว่าเราจะดำเนินขั้นตอนยังไง เราพยายามจะให้เวลาให้เขาปรับตัวครับหลังจากนั้นเราก็จะประกาศกฎแล้วทรายก็จะลงไปเองไปทำการจราจรต่อให้มันรอบคอบ ให้มันเหมือนมันเป็นชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ดูให้มันสำเร็จนะครับ Please do not jump from the front of the boat. It is dangerous. Please stay inside the swimming lanes. And thank you. ก็มันคงเป็นตรงที่ผมไม่ได้รู้สึกว่าทะเลมันเป็นสิ่งที่มันแปลกปลอมจาก ตัวผมอะฮะรู้สึกตั้งแต่เด็กเราว่ามันคือที่ที่เราปลอดภัยแล้วก็เราไม่ได้กลัวเขา เหมือนตอนเราลงน้ำอะฮะร่างกายเรารู้สึกว่าเราสบายตัวเราก็รู้สึกว่าเข้าใจฮะเข้าใจในสิ่งที่เราต้องทำเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็มันคิดทุกอย่างมัน make sense นะฮะตอนเราอยู่ในน้ำอย่างเช่นตอนทรายว่ายน้ำข้ามเกาะหรือทรายดำน้ำมันก็ทำให้เราเข้าใจทะเลในมิติที่มันมากขึ้นมันเป็นความรู้ที่ทำให้เรารักเขามากกว่าเดิมฮะ ทรายคิดว่าคำถามแบบนี้มันคงต้องให้เป็นผู้ใหญ่ตอบเพราะว่าเขาอยู่บนโลกนี้นานกว่าทรายครับบางอย่างอย่างเช่นหญ้าทะเลอะครับทรายมีแต่ได้ฟังผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟังว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหนเทียบกับตอนนี้เพราะตอนที่ทรายไปดูแล้วปีนี้ที่จังหวัดตรังอะครับหญ้าทะเลมันหายไปหมดแล้วอะครับสำหรับทรายทรายไม่เคยรู้ว่าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง แต่ทรายเชื่อว่าผู้ใหญ่ที่เขาอยู่มานานอะเขาน่าจะจำได้ ว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหนครับบางทีทรายคิดว่า ก็อยากถามเขาว่าเขารู้สึกยังไง <laughs> กับการสูญเสียของทรัพยากร ในชีวิตช่วงที่เขาอยู่บนโลกอะครับ ตอนผมไปฟิลิปปินส์แล้วไปเห็นหญ้าทะเลครับผมถึงเข้าใจว่าหญ้าทะเลที่สมบูรณ์มันดูแบบไหนครับมันต่างกับที่ผมเห็นที่นี่มากเลยครับคือ ถึงผมเข้าใจไงว่าที่เนี่ยมัน dead มันหายไปแล้วครับ มันแย่มากครับ ก่อนที่ทรายจะมาเป็นนักอนุรักษ์แล้วมีความรู้เรื่องพวกนี้ครับทราย มีความเคารพให้กับสิ่งที่มีชีวิตทุกอย่างอยู่แล้วครับโดยที่ทรายไม่ได้ต้องศึกษาอะไรมาตอนเด็กๆทรายก็มีความเคารพแล้วให้เกียรติให้เขาเพราะทรายรู้สึกว่าทุกอย่างในโลกมันมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์คือจิตสำนึกของคนนะครับมันไม่ได้มีขอบเขตว่ามันจะเป็นกับสัตว์หรือกับมนุษย์หรือกับธรรมชาติหรือต้นไม้มันเห็นได้กับคนที่นิสัยที่คนมีต่อคนอื่นด้วยฮะ เลยเหมือนที่ทรายอธิบายตั้งแต่ที่ทรายเด็กอะฮะทรายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เคารพคนอื่นแล้วก็สิ่งที่มีชีวิตอย่างอื่นแล้วมันเป็นพื้นฐานที่ทรายมีที่ทำให้ทรายแบบ ไปศึกษาเพิ่มว่าแบบสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันอะมันกระทบสิ่งแวดล้อมยังไงในทางอ้อมหรือทางตรงครับคือเมื่อก่อนนี่ทรายก็ใช้ขวดพลาสติกหรือภาชนะพลาสติกทรายไม่ได้รู้คือทรายรู้ว่ามันไม่ได้ดีต่อโลกแต่ทรายนึกว่ามันมีระบบจัดการที่มันดีฮะทรายคิดว่าส่วนมากที่คนเขาไม่เข้าใจคือเขาคิดว่ามีคนอื่นดูแล ของพวกนี้ให้แบบดูแลโลกหรือดูแลเรื่องขยะให้แต่มันไม่มีฮะมันก็ต้องเป็นเราใช่ฮะ การช่วยโลกอ่ะมันคือสิทธิ์ของมนุษย์ทุกคนเพราะมันคือบ้านของคุณอ่ะ คุณเกิดมาชีวิตหนึ่งบนโลกใบนี้มันก็เป็นความรับผิดชอบของคุณที่จะช่วยโลกทุกคนมีคุณสมบัติที่สำคัญทรายแนะนำว่าดูสิ่งรอบข้างว่าคุณสามารถใช้อะไรได้เพื่อจะสร้างประโยชน์ให้กับโลกให้กับทรัพยากร ทุกคนทำได้หมดการเป็นนักอนุรักษ์มันแค่ต้องใช้ความตั้งใจ แล้วก็ความใส่ใจที่จะเป็นตัวอย่างคือเราต้องกล้าที่จะคุยกับเพื่อนคุยกับครอบครัวให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้มันเป็นมิตรต่อทรัพยากรน่ะเนี่ยคือหน้าที่ของนักอนุรักษ์ที่มันไม่ต้องใช้เงินเลยครับ คือผมไม่ได้อายว่าผมมาจากที่ไหนจริงๆผมเห็นว่าที่มาของผมมันเป็นโอกาสที่ทำให้ผมสามารถทำงานนี้ได้โดยไม่ได้มีใครมาซื้อเสียงผมได้หรือมีใครมา วางขอบเขตว่าผมต้องทำแบบไหนเพื่อทำให้ใครมีความสุขคือผมทำเพื่ออนุรักษ์อย่างเดียวถ้าเกิดก่อนหน้าผมครับส่วนมากเขาจะได้ยินเรื่องราวปัญหาเรื่องนี้ จากคนที่อยากได้ผลประโยชน์จากเขาอย่างเช่นนายทุนที่ปลอมตัวเป็นคนในวงการอนุรักษ์เพราะมันก็มีเยอะอยู่เขาพยายามจะฟอกเขียวไงฮะแต่เหมือนตอนผมอยู่อะผมอยู่หน้างานผมสามารถเล่าให้เขาได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงอะมันคืออะไรเลยมันก็ทำให้มันมี awareness เพิ่มขึ้นแต่บางทีการที่เราเป็นตัวกลางอะมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบสิ่งที่เราทำแล้วทรายคิดว่าประเทศไทยอะเป็นประเทศที่ มีทรัพยากรที่สำคัญมากๆที่เราสมควรปกป้องแต่บางทีมันขาดความร่วมมือจากคนที่ใส่ใจจริงๆอะครับบางคนเขาเห็นแก่ผลประโยชน์ตัวเองเยอะเกินไป จนเขาไม่สนว่าถ้าเกิดของพวกนี้มันเสียไปแล้วอะมันจะเป็นยังไงแต่คือผมไม่อยากให้มันไปถึงจุดวิกฤตก่อนที่เราจะต้องมานั่งร้องไห้แล้วก็แบบเสียใจว่าเราทำอะไรลงไป ผมต้องการที่จะปกป้องตอนนี้ครับ
น้ำมันขุ่นหรือมันมีขยะในน้ำอะครับมันเป็นสิ่งที่เสียดายถ้าเกิดทรัพยากรตรงเนี้ยของลูกหลานเราของเราเองอะมันจะเสียหายก่อนที่เขาจะได้มาใช้ซึ่งถ้าเกิดทรายเจอปัญหาเรื่องพวกนี้ทรายเชื่อว่าสัตว์ทะเลก็จะเจอปัญหาเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับ
ความมักง่ายของคนเพราะว่ามันเป็นศูนย์ของปัญหาที่มัน สร้างให้อย่างอื่นมันเกิดหมดเลยอะครับ แป๊บนึงนะครับ ที่อุทยานเขาให้ใช้ยากันแดดที่มันดีต่อที่มันไม่ทำร้ายปะการังอะครับอาจจะงด
อ๋อเวลาติดตัวลงไปในน้ำ
ใช่ครับมันจะลอยออกแล้วมันก็จะไปทำร้ายเขาอาจจะ
ค่ะ
มันสร้างปัญหาให้กับทุกอย่างนะครับอย่างเช่นอุตสาหกรรมต่างๆที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมามันก็ไม่ดีต่อทรัพยากรอันดับแรกน่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของคนแล้วภาชนะแบบของบรรจุภัณฑ์ที่เขาใช้กันวันต่อวันอ่ะอันนี้คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเพราะมันคือสิ่งที่สร้างขยะให้กับชายให้กับเจ้าหน้าที่ให้กับนักอนุรักษ์ทุกคนกับทะเลมากที่สุดอันดับที่2ก็จะเป็นอุตสาหกรรมน้ำมันเพราะมันทำให้ปะการังฟอกขาวปัญหาที่3คือความไม่รักชาติผมคิดว่าทรัพยากรไทยอ่ะมันเป็นระดับโลกจริงๆฮะ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ประเทศไทยเองอ่ะไม่รู้สึกแบบนั้นเขาคิดว่ามันคือแค่หลังบ้านของเขา เลยเขาก็ เหมือน ทิ้งขว้างกินของอะไรก็โยนทิ้งมันเขาไม่ให้ความสำคัญกับตรงนี้ครับ ก็มันคือปัญหาจริงอ่ะคือผมไม่เข้าใจว่าถ้าเกิดแบบมันมีวิกฤตขนาดนี้คุณจะมานั่งปิดตาทำไมอ่ะแบบมันไม่ make sense อ่ะมันอยู่ข้างหน้าเราแล้วอ่ะคืออากาศที่มันร้อนขึ้น ฝนที่มันตกแรงขึ้นบ่อยขึ้นความแรงที่เราเจอปีนี้ด้วยอ่ะแบบมันเป็นความ extreme ในทุกอย่างอะครับที่มันไม่โอเคครับ
ทรายอ่ะพร้อมที่จะตอบแทนทะเลบ้านของทรายแล้วทรายอยากถามทุกคนว่าทุกคนพร้อมที่จะ ตอบแทนทะเล กับทรายไหม
ตอนที่ทรายอยู่ในทะเลทรายเจอน้ำเสียเยอะมากครับในช่วงของอ่าวพังงาถึงภูเก็ตอ่ะคือตอนน้ำเสียมันอยู่ในน้ำเยอะมันทำให้ algae มัน bloom แร่ธาตุในน้ำเสียเยอะมันทำให้พวกสาหร่ายกับพวกแบบชีวภาพตัวเล็กตัวน้อยมันโตขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นตะไคร่น้ำสีเขียวออกซิเจนใต้น้ำตรงนั้นมันก็จะน้อยลงนิดหน่อยแล้วมันทำให้ปลาอยู่ยาก คือถ้าเกิดทุกคนมี awareness เรื่องนี้ มันก็จะส่งผลให้กับ เพื่อนเพื่อนเขาให้กับลูกๆเขาให้กับพ่อแม่เขาอย่างเช่นผมเป็นหนึ่งคนแต่เพราะ awareness ของผมอ่ะผมสามารถสร้างความเข้าใจและแรงบันดาลใจให้กับคนอีกประมาณ100คนได้อ่ะเลยถ้าเกิดทุกคนมี awareness แบบนี้ วงจรของความรักโลกรักธรรมชาติมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ
น้องพิมเป็นเด็กผู้หญิงอายุ 11 แล้วน้องผู้ชายน้องหยกอายุ 14 ทั้งสองเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้วเขาบอกทรายว่าเขาชอบการว่ายน้ำในทะเลและลุงวิสิตเป็นลุงอายุ 71
กับพี่โจที่มีขาข้างเดียวอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นเกียรติที่เขาอ่ะรู้สึกว่าเขาทำสิ่งที่มันยากแบบนี้ได้
แล้วมันเป็นความสำเร็จในงานทรายส่วนหนึ่งเพราะว่าทรายถือว่าใครจะมาทำอะไรทรายไม่วัดด้วยร่างกายแต่ทรายวัดด้วยใจ
มันจะดีมากเลยถ้าเกิดมีคนมาทำกับผมหรือทำแบบผมมากขึ้นเพราะว่ามันคือความรับผิดชอบของทุกคนแล้วผมสู้คนเดียวไม่ได้ครับมันต้องมีคนทำด้วยกันครับ คือ CU Strong ก็คือทรายอะฮะคือทรายมี ความต้องการที่จะไปค้นหาเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาขยะทะเลแล้วก็หาวิธีการซ่อมหรือเพิ่มพลังบวกๆให้คนอื่นๆรอบข้างมาสามารถแก้ไขได้หรือมาร่วมมือกันทำได้อะฮะทรายก็พยายาม เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับ คือทรายเริ่มจากการว่ายน้ำก่อนครับคือตอนเราว่ายน้ำในทะเลเยอะๆครับเรา คุ้นเคยกับเขาแล้วเราสามารถเห็นได้ว่าปัญหาที่เขาเจอสิ่งที่มันคุกคามเขาคืออะไรบ้างจุดนั้นนะครับมันทำให้ทรายเข้าใจว่าปัญหาขยะทะเลอ่ะมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องจริงแล้วมันเป็นเรื่องซีเรียสเพราะขยะมันเยอะจริง เลยมันก็ทำให้ทรายกลับมาทบทวนว่า ในชีวิตประจำวันของทรายอ่ะ ทรายทำอะไรบ้างที่มันสร้างขยะให้กับทะเล ทุกทางที่ทรายไปซูเปอร์มาร์เก็ต ทรายสร้างขยะพลาสติกเยอะขนาดไหน มันเป็นเพราะเรารักเขาอ่ะคือเหมือนอีกมนุษย์คนหนึ่งถ้าเกิดเรารักใครจริงๆอ่ะเราไม่อยากทำอะไรที่ทำร้ายเขา สุดท้ายเราก็มาถึงเรื่องของการทานอาหารทะเล คือทรายถือศีลไม่ทานอาหารทะเลเลยครับ เพราะว่าอุตสาหกรรมประมงอ่ะมันเป็นอุตสาหกรรมที่มันทำร้ายทรัพยากรทางทะเลแบบโดยตรง คือบางคนอาจจะมองว่าผมเป็นคนโลกสวยถ้าเกิดผมไม่กินอาหารทะเลสำหรับแค่ตัวผมอ่ะผมอยากแบบมีบุญ <laughs> แล้วก็ไม่มีกรรมในด้านนั้นครับ บางทีตอนทรายไปเที่ยวหรือทรายไปว่ายน้ำอ่ะทรายก็จะสังเกตเรื่องอวนทรายก็จะพยายามคิดว่าทรายสามารถดึงคนมาได้ทางไหนทรายก็จะประกาศทาง Facebook คือสำหรับนักดำน้ำทุกคนที่เป็นจิตอาสาของทรายอะครับทรายก็จะ brief ทุกคนตลอดไม่ว่าเขามาทำกับทรายนานขนาดไหนทรายก็จะพูดเหมือนเดิมว่าอย่าดึง คือปะการังเป็นสัตว์ทะเล ซึ่งถ้าเกิดเราไปดึงอวนอ่ะมันจะทำให้เขาหักสองอย่าจับหรืออย่ากด บางทีนักดำน้ำที่ไปกู้อวนน่ะจากแนวปะการังเขาจะชอบจับปะการังเพื่อจะทรงตัวครับ อย่าทำครับเพราะเขาเป็นสัตว์ทะเลแล้วเดี๋ยวเขาจะบาดเจ็บ ก็ใช้สติใช้สมาธิครับคือ งานกู้อวนมันเหมือนงานผ่าตัด เพราะว่าบางทีปะการังที่เขามีอวนมาคุมแล้วอ่ะเขาจะติดเชื้อเราต้องหาทางที่จะเอากรรไกรส่วนตัวทรายจะชอบใช้กรรไกรในการกู้อวนนะครับ หาทางที่จะแกะอวนโดยไม่ รบกวน ตัวปะการังหรือทำให้เขาบาดเจ็บไปมากกว่าเดิมครับก็คือ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณไม่สามารถทำได้โดยไม่ทำร้ายปะการังอ่ะก็แนะนำให้ไปแจ้งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหรือกรมอุทยานแห่งชาติแล้วแต่ว่าเราไปเจอที่ไหนอะครับ หรือแจ้งแบบเพจขยะมรสุมหรือแจ้งทางทรายก็ได้เริ่มเลยไม่ต้องรอใครเราโชคดีว่าเดี๋ยวนี้เรามีโซเชียล คือถ้าเกิดคุณมีความเก่งความสามารถความเป็นตัวของตัวเองอ่ะคุณสามารถสร้างทางให้ตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพา องค์กรหรือระบบใดๆทั้งสิ้นเลยสำหรับทรายแนะนำคนรุ่นทรายคนรุ่นใหม่นะว่าแบบทำไปเลยไม่ต้องรอ เพราะว่ามันคืออนาคตของเรา แล้ว มันง่ายกว่าที่คุณคิด จริงๆแล้วคนอื่นก็จะเชียร์ให้คุณทำด้วยครับคือ สิ่งที่คุณอยากทำทำไปเลยครับทำทำทำ